จำหน่าย coin ในเกม FIFA สิบห้า และ FIFA สิบหก ไอ ดี FIFA ออนไลน์ สาม เซิร์ฟเวอร์เกาหลี และเกม Steam และ Origin ในราคาที่สุดประหยัด FIFA Ultimate Spooney Thailand ลิงก์อยู่ใน Description กดไปเลย กดดิครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Sweet Production ครับ กับรายการ FIFA บ้าเปิดแพ็ค วันนี้นะครับก็เราจะมาเปิดแพ็คแพลตินัมประจำเดือนมิถุนายนครับ คือตอนแรกผมนึกว่าจะไม่ได้เปิดแล้วนะครับ เพราะว่าคือแม่งปล่อยมาสักกลางเดือนเลยหากูจะเอาที่ไหนเปิดให้มึงไอ้เหี้ย นะครับวันนี้เรามาเปิดแพ็คแพลตินัมกันนะครับต้อนรับนักเตะ อี ซี นะครับ ซึ่งมันก็มีทั้ง สามสิบ ชื่อ ห้าสิบ ชื่อ ร้อย ชื่ออย่างละ สาม ใบนะครับ แล้วก็มี ตัง ห้า เอ็ม เอส เอส Lucky Box อีก ห้า ชิ้น แล้วก็แพ็คพิเศษนะก็คือ top ร้อยจากคัดนักเตะอะไรเงี้ยรวม World Best ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีสิทธิ์ที่จะได้ World Best แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะวันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยครับนะฮะไป top เก้าสิบสามชิ้นฮะ เลเวลสิบครับผม ปาร์ต หนึ่ง เอ็ม มาเหอะ อืม เลเวลสิบ มาทำไมสามแสนเงี้ยเอามาทำไมวะ เรามาเปิดแพ็คกันแล้วครับนะฮะ เดี๋ยวจะเก็บไอ้แพ็คพิเศษไว้เป็นแพ็คสุดท้ายแล้วกัน เรามาเปิด top ร้อยก่อนนะครับ ใครราคามากสุดเนี่ย เป็นกาเลตเบลครับ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านนะ ตามมาด้วยสลาตันอีบรานะฮะ โอเค ใบแรกครับนะฮะ ฟลุกฟลุกก็แสงสีทองครับนะฮะ ไม่หวังอะไรมากครับ ใบแรก มา โอ้โหมาถึงก็ เก้าจุดเก้า ล้านนะฮะ ด็อกลาสคอสตาครับ โอเคครับ ใบที่สองครับ โอ้โห โบนุชชี่ครับนะฮะ ใบที่สาม โอ้ ใจ <laughs> นึกว่า ห้าสิบ ล้านนี่ทีโบคูตัวครับ มา top ห้าสิบ ครับ แพ็คนี้ครับ อย่างน้อยครับ อย่างน้อยต้องร้อยล้านนะครับ ร้อยล้านขึ้นนะครับ โอเคครับ ไป โอ้โห แฮร์รี่เคน ไม่มีแผลแสงสีทองเลยเลยอะต่อไป โทนี่โค้ดเหี้ย โอ้ มาหน่อยดิวะ เฮ้ย จี เอ็ม มาหน่อย เฮ้ยเอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิแสงสีทองอันแรกครับนะฮะ โอ้โหนึกว่าจะไม่มาครับ เซอร์กิโอ อาเกโรครับ ไป top สามสิบ มา top สามสิบ ครับ มันต้องมาแล้วว่ะ ขอเหอะวะ หลุยส์โซเลสก็ได้ อี ซี แน่ตั้งแต่หลุยส์โซเลสขึ้นไปกูเอาหมด โอเคป่ะ มา ไปแรก top สามสิบ กาเล เบล กาเลตเบล โอ้โห โอ้โห กาเลตเบลครับโอ้โหแสงสีม่วงครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์กูไม่เคยเปิดได้อันดับหนึ่งของแพ็คแพลตินัมไหนครับบัดนี้กูทำได้แล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ย สุดยอดครับมาฮะใบที่สองครับกำไรล้วนๆครับกำไรล้วนๆ <laughs> มา โอ้ยเมสซี่เอาดิเอาดิเอาดิมาใบสุดท้ายครับ มา ขอพลังจากเทพเจ้าทอมาเลย
Protects my heart.
ถ้าได้เบลมานะกดบวกสอง โอ้ยกองเต้กองเต้ครับกองเต้ครับนะฮะก็โอเคครับโอเคครับต่อไปครับลุ้น World Best ครับ ใจผมอะคือตั้งแต่เปิดได้เทอร์รี่ เอ็ก ไอ ก็คือไม่ได้ World Best อีกแล้วนะเพื่อนผมนี่เปิดได้กระชิบหายไววอดนะฮะกูเลยอิจฉาอิจฉากูนี่ยังไม่ได้เลยนะฮะมา ขอ World Best สักตัว สักตัวผมลืมผมลืมไปว่ามีแพ็คนี้ไม่น่าที่ใช้ทอเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับนะฮะพลังแห่งเทพเจ้าอาคีมา เอาละ เอ็ก ไอ World Best สักครั้งในชีวิต ผมขอ โอเคนะ โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแดเนียลเวสครับไอสัตว์เลย แล้วก็โอเคโอเคโอเคนะครับได้กาเลตเบลมาครับนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนนะครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะฮะก็รวมกันแล้วนะครับได้ทั้งหมดสองร้อยแปดสิบสี่ล้านครับถือว่าคุ้มครับเพราะว่าได้เบลมานะครับโอเคครับนะเดี๋ยวขอเทียบ stat ก่อนนะคือมันก็แตกต่างจากเบล ดับเบิลยู ซี อยู่แล้วแหละนะครับคือ stat มันต้องเก่งกว่าอยู่แล้วดูดิ เนี่ยลองเทียบเลเวลสิบเจ็ดเท่ากันนะฮะ คือมันก็เก่งกว่าอยู่แล้วครับนะฮะแต่ว่า ด้วยความที่ตอนนี้คือช่วงนี้ก็ทำทีมนะครับทำทีมอยู่ก็อาจจะต้องขายออกไปนะครับก็โอเคครับนะฮะก็อย่าลืมครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับผมนะฮะอย่าลืมติดตามได้นะครับถ้าอยากให้มีคลิป FIFA Online สาม เยอะๆครับรบกวนกดไลค์คลิปนี้เยอะเลยนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Do it! Just do it! Yesterday, you said tomorrow. So just do it!